สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยๆ ทรงหรูน่าใช้ 1 คัน กว้างขวางนั่งสบาย ทรงหรู VIP ในสไตล์ของ Nissan Teana นะครับ ปี 2004 Teana ปี 2004 เครื่อง 2003 นะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำ มีประกันชั้น 2 บวกอยู่ด้วยครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ขับได้ทั่วไทยนะครับ คันนี้ภายนอกสวย เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆครับ ใช้งานได้เลย ยางปี 2021 ล้อเดิมโรงงานนะครับ สวยแบบนี้นะครับ กว้างขวางนั่งสบายภายในนี่กว้างมากๆนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามีแอร์หลังแล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ ใครที่ชอบ Teana นะครับ คันนี้ได้สภาพได้ปีนะครับ 115,000 บาทนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ การันตีการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ รถอยู่แถวสามพรานนครปฐมนะครับ คันนี้เปิดมาในราคาเบาๆ น่าสนใจมากๆนะครับ ภายในสวยกว้างขวาง แล้วก็มีแอร์หลัง มีม่านหลังไฟฟ้า เบาะคู่หน้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ ตกแต่งลายไม้ center lock แอร์แบ็ก ABS นะครับ คันนี้เบาะหลังนี่คือสวยนะครับ ไม่ต้องเก็บทำอะไร มีแอร์หลังแล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ คันนี้มีที่จะต้องเก็บทำแน่นอนนะครับ ก็แจ้งมาชัดนะครับ เบาะคู่หน้านะครับ จะต้องมีเก็บทำหน่อยนะครับ อาจจะมีรอยแตกแล้วก็ขาดนะครับ ก็ค่อยไปปรับเปลี่ยนกับราคาที่เปิดมาให้นะครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ก็ลองเจรจาต่อรองกันดูนะครับ กับรถสวยๆทรงนี้สไตล์นี้คุ้มหรือไม่สมาชิกพิจารณานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังนี่สวยนะครับ จะมีด้านหน้านะครับ ตรงเบาะคนขับนะครับ แล้วก็เบาะ อีกฝั่งหนึ่งของข้างคนขับนะครับ จะต้องมีเก็บทำนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับพวงมาลัยนะครับ ก็พาไปเก็บทำนะครับพอเปิดราคามาเบาๆแล้วครับ สมาชิกที่ชอบนะครับ ลองพิจารณาและตัดสินใจดูนะครับ กับรถสวยๆทรงหรูกว้างขวางนั่งสบาย Nissan Teana นะครับ เครื่อง 2003 เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ กดคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด ใครที่ชอบนะครับ เครื่อง 2003 นะครับ ใครที่มาทางนี้ก็ น่าจะถูกใจแน่นอนนะครับ ด้วยโฉมด้วยสภาพกับราคาที่เปิดให้ อาจจะต้องมีเก็บทำนิดหน่อย ก็บวกลบดูนะครับ คุ้มหรือไม่สมาชิกพิจารณาได้เลยครับ แต่ที่แน่นอนที่แอดมิน22นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ คุ้มครับ เพราะว่าเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆ สีสวยช่วงล่างดีเยี่ยม เอกสารครบภาษีไม่ขาด ที่เหลือสมาชิกก็แค่ไปเก็บทำนิดหน่อย ก็จะได้รถทรงหรูเอาไว้ใช้งานนะครับ ก็ลองชมนะครับ อยู่ใกล้ไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับนะครับสามพรานนครปฐมนะครับ เอาเป็นว่าราคานี้สภาพนี้คุ้มหรือไม่สมาชิกพิจารณาดูได้ครับ ขอวิดีโอคอลได้ครับ ขอรูปเพิ่มได้นะครับ ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่ชอบรถสวย ทรงหรูกว้างขวางในสไตล์ VIP ของ Nissan Teana คันนี้น่าสนใจมากๆครับ ฝากไว้ด้วยครับ